หมดเนี่ย โอ้ย
ใช้ครีมเท่าไหร่
สวัสดีจ้าน้องอิน เป็นไงบ้างจ๊ะไม่เจอกันตั้งนานแล้วนะ
ใครเหรออิน
ก็นายมาโนดลูกท่านมานพ เป็นพ่อฉันไง
พ่อน้องอินเนี่ยเขาฝากให้ฉันเนี่ยเป็นคนดูแลน้องอิน
พ่อฉันฝากนายมาดูแลเหรอ ทำไมต้องดูแลด้วยอ่ะ
พ่อน้องอินเนี่ยเป็นคนที่มองการไกลไงล่ะจ๊ะ นะก็เลยเห็นไว้ว่าน้องอินเนี่ยเป็นสาวสวยรวยหายก็ต้องมีไอ้หนุ่มธรรมดากระจอกงอกง่อยยากจนข้นแค้นอะไรอย่างเงี้ยมาเกาะแกะติดพัน พ่อน้องอินเขาก็เลยไม่อยากได้อ่ะเลยให้พี่ดูแลน้องอินไงจ๊ะ
ไม่ต้องค่ะอินดูแลตัวเองได้แล้วก็ไม่ต้องให้ใครมาดูแลด้วย
พูดจาเข้มแข็งอะแต่น่ารักมากเลยนะพี่พี่ เอาเป็นว่า น้องอินไม่ต้องเป็นห่วงนะจ๊ะถ้าเกิดว่ามีใครมากวนใจน้องอินเนี่ยเดี๋ยวพี่มาโน่เนี่ยจัดการให้
นี่เราเป็นปู่แล้วนะเว้ยเสา ปู่รหัสว่ะ เองขนาดรหัสเองหรือยังวะ
ยังว่ะแต่รู้ว่าเป็นผู้หญิงอะ
เฮ้ยผู้หญิงเหรอ
พี่บอมใช่ไหมคะ
น้องรู้จักพี่ด้วยเหรอครับ นี่แสดงว่าพี่ดังมากเลยใช่ไหมเนี่ย
หนูหลานรหัสพี่ไงคะ
เฮ้ยหลานอะไรเว้ยเว้ย
หนูขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
น้องจำผิดคนหรือเปล่าอ่ะ ไอพี่เบิ้มเนี่ยมันมีหลายคนนะ เบิ้มเตี้ยเบิ้มดำเบิ้มสูงเบิ้มเพื่อชีวิตน้องจะเบิ้มไหน
ไม่ทราบค่ะ
ไม่ทราบ แสดงว่าน้องไม่มีปู่รหัสแล้ว ไปได้แล้วไป ไปไปนู่นเลยไป นู่นเปล่าอยู่นู่นเปล่า
ดูมันดูมัน ไปหลอกน้องเขาอีกทำอย่างกับตัวเองหล่อจะตายอ่ะ
เบิ้มเป็นตัวของตัวเองเนี่ยเบิ้มผิดตรงไหนเบิ้มผิดตรงไหน
เออเองไม่ผิดหรอกนะ
เฮ้ยเดี๋ยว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  เองจะไปไหนอ่ะ
ข้าหิว
อร่อยนะจ๊ะ
เผ็ดเผ็ดอะน้องน้องขอน้ำหน่อยได้ไหม
โทษทีนะคะ นี่อินที่เนี่ยไม่ใช่ร้านอาหารเลสลองห้าดาวนะคะที่เนี่ยเป็นโรงอาหารค่ะถ้าอยากจะดื่มน้ำก็ต้องไปซื้อเองทางด้านโน้นไปสิคะ
เออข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 อน้ำแก้วหนึ่งค่ะ
รับน้ำอะไรดีจ๊ะ
น้ำแร่อะไรก็ได้ค่ะ
น้ำแร่ไม่มีแล้วจ้าที่นี่ มีแต่เนี่ยน้ำส้มน้ำมะพร้าวน้ำมะตูม
น้ำอะไรก็ได้ค่ะ คือเผ็ดเผ็ดมากเผ็ดมาก
อ๋อเผ็ดเหรอจ๊ะมีหน้าหน้าแดงเดี๋ยวแป๊บนึง
ขอบคุณนะคะ เออ ขอโทษนะคะ
ไม่เป็นไรครับ
หนูหนูจ๊ะยังไม่ได้จ่ายค่าน้ำป้าเลยนะ ฮะยังไม่จ่ายค่าน้ำเลยจ้ะ
ขอโทษนะคะ
อุ้ยแบงค์พันเลยเหรอจ๊ะ ป้าไม่มีทอนหรอกค่าน้ำแค่ห้าบาทเองเออแต่ว่า ไม่มีทอนจริงๆจ้ะ
เอานี้ก็ได้ครับ
คุณคะ ค่าน้ำค่ะ
อะไร แกอย่าบอกนะว่าคนในนี้มีโรคจิต จริงเหรออะไร
เพราะฉันนั้นมีแต่เธอเต็มหัวใจ ใจมันเป็นของเธอ ยังยืนยันว่าทำเพื่อเธอทุกอย่างแม้มันจะยากสักเท่าไรฉันจะทำทุกทางจะฝ่าไป ฉันขอแค่เพียงให้เรายังรักกันยังมีเธอทุกวันยังมีกันและกันก็พร้อมสู้ตายขอเพียงให้เธอจงมั่นใจแม้จะนานเท่าไรจะอยู่เพื่อเธอ ผู้ชายคนนี้อาจธรรมดาไม่มีค่าใดและก็ไม่เลิศเลอไม่มีเงินทองเหมือนอย่างใคร
กินเข้าไปเลยตาโยกินเข้าไป เฮ้ยผมเปล่าเลยครับอาจารย์ผมเปล่าผมเปล่า
เฮ้ย นี่ข้าเองเว้ย
โอ้ยเอก ตกใจหมดเลยอ่ะ ดูดิ ปลาแม่งกินเหยื่อพอดีเลย แล้วเย็นนี้อดกินพอดีดิ
เอ็งจะตกไปถึงไหนวะกะให้หมดบ่อเลยไง
ข้ากำลังทำอาหารเย็นให้พวกเองกินกันเนี่ย เมนูเย็นนี้นะชูชีปลาหน้าคณะแปะซะปลานิลทอดเฮ้ย
นี่นี่
ปลาทอดกับสถานสวง
อะไรอีกวะ โอ้อย่าเพิ่งคิดเรื่องกินตอนนี้เลยนะ มีเรื่องอื่นเนี่ยสำคัญกว่านี้อีก
มีเรื่องอะไรสำคัญกว่าเรื่องกินด้วยเหรอวะ
เอาหูมาเอาหูมาเฮ้ย
ฮะ เออเออน่าสนว่ะ เสา เฮ้ยอยู่นี่นี่เอง โอ้โหขยันจริงนะเองอ่ะ
แปลงเองยังไม่ลงปุ๋ยเลยนะเว้ยเดี๋ยวอาจารย์มาก็ ให้เอฟหรอก
ข้าฝากเองช่วยทำให้หน่อยดิพอดีว่าข้ามีธุระ
ได้ไงวะ แล้วนี่มันธุระอะไรของเองวะ
ก็ไอเอกอะดิมันให้ข้าไปช่วยเป็นสายสืบอะไรให้มันหน่อยอ่ะคือ มันจะจีบน้องเฟรชชี่คณะมันน่ะมันก็เลยให้ข้าไปช่วยแล้วเผอิญว่าข้าเนี่ยก็เป็นคนที่เห็นเพื่อนลำบากไม่ได้ ฮะ
เฮ้ย แล้วเองไปเกี่ยวอะไรกับคณะเขาคณะตัวเองข้ายังไม่เห็นเองไปซ้อมเชียร์เลย
เออนะช่วยข้าหน่อยนะแล้วเดี๋ยวข้าจะตอบแทนเองให้สาสมที่สุดเลยนะนะเห็นกับเพื่อนนะช่วยหน่อย
ข้าก็อยากรู้นะ ว่าไอ้น้องเฟชชี่ที่เอกชอบอ่ะ มันจะน่ารักขนาดไหน
ทุกอย่างก้าว เฮ้ย
เฮ้ยโอ้ยว่าตกใจหมด
เอ้าของที่เองให้ข้าเตรียมให้อ่ะอยู่นี่หมดแล้ว
เออดีดีเอ้ยนี่นี่นี่ คนนี้เลยเห็นไหมนี่จำไว้นะไปสืบมาให้ได้นะว่าเป็นใครมาจากไหน เพราะว่าถ้าข้าไปสืบเองเนี่ยน้องเขาจำได้แน่ๆว่ะ
คนที่ยืนเหรอ โอ้ย น่ารักสุดๆเลยว่ะเองน่ารักมากๆเองนี่ตาถึงไม่เบาเลยนะเนี่ย
ว่าข้าหมายถึงคนที่นั่งเว้ยนั่นน่ะ เห็นไหมจำไว้นะเว้ย เฮ้ยไปให้แล้วไปใส่ศึกจัดการซะ
ข้านะ
เร็วที่อย่าลีลาเร็ว
เองอ่ะ
นี่ไง
อะไรนะ สหรัฐลำลูกกาเหรอบ้า นี่ก็มี
อ้าว พวกเธออยู่นี่กันนี่เอง เราว่าเรากำลังจะถามเรื่องเรียนเมื่อกี้อยู่พอดีเลย
เออ เรารู้จักกันด้วยเหรอ
เราไง สมชาย เราเป็นน้องใหม่ในคณะเดียวกับพวกเธอ
เรามีคณะเดียวกันด้วยเหรอ ทำไมฉันไม่เคยเห็นหน้านายเลยล่ะ จำได้ไหม
อืม นี่เธอทำไมหน้าเธอยับยับ แก่จังเลยอะ
คือแบบว่าเราซิ่วมาน่ะ รู้จักไหมซิ่ว
อะไรนะอะไรซิ่วซิ่ว
ไม่รู้หรอ ฉันบอกก็ได้ ซิ่วก็หมายถึงฟอสซิล พวกที่โดนไล่ออกจากคณะหรือจากมหาวิทยาลัยอื่นไงแหละจ๊ะเขาก็เลยเรียกว่าซิ่วซิ่ว
ซิ่วเหรอเธอซิ่วมาจากที่ไหนอ่ะ ฉันถามไม่ได้ยินหรือไง
เพื่อนฉันถามอ่ะได้ยินไหม
คือ เราเรียนแพทย์มาน่ะ แต่ว่า เกรดเฉลี่ยเราก็ได้แค่ สามจุดเจ็ด เราก็เลยเบื่อ ก็เลยลาออกมาอยู่คณะนี้ แต่ เรายังไม่มีเพื่อนเลย เรามาเป็นเพื่อนกันนะ
ตีสนิทเพื่อนสนิททันทีเลยมานั่งดิ
แล้วไงดีอ่ะ จะให้พวกเราคบในเชิงเป็นเพื่อนกันเหรอ อืมเดี๋ยวนะขอคิดก่อน แต่ว่าจากที่ฉันสแกนดูแล้วเนี่ย ฉันว่าเขาก็ดูไม่ค่อยมีพิษมีภัยเท่าไหร่นะ
ใช่ใช่ เราซื่อใจดีไม่มีพิษไม่มีภัย รักเด็กด้วยนะ แล้วก็ชอบช่วยเหลือผู้คนด้วย เราเป็นเพื่อนกันนะ มีอะไรปรึกษาเราได้
โอเค
ชื่ออะไรกันบ้างหรอ
ฉันชื่อนวลปราง ฉันชื่อองอิง
ฉันชื่อมดแดง
เพราะฉันนั้นมีแต่เธอเต็มหัวใจใจมันเป็นของเธอยังยืนยันว่าทำเพื่อเธอทุกอย่าง
น้องๆทุกคนครับ พี่ขอบอกไว้เลยนะครับว่า ไม่ว่าจะมาจากไหนพ่อแม่เป็นใคร ต่อไปนี้ ทุกคนเท่าเทียมกันหมด เข้าใจไหม
เข้าใจค่ะ
ไอ้น้อง นี่อ่านว่าอะไร
โซตุสฮะ
เฮ้ย ใครบอกให้หัวเราะ ใครบอก ถ้าพี่ไม่สั่งให้พูด ไม่ต้องพูด เข้าใจ